ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็อยู่ผมก่อนเกม World Conquest 4กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับก็ ผลตอบรับคือดีมากนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เข้ามาดู ผมเองก็ไม่รู้ ผมเองก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเยอะขนาดนั้น <laughs> จะมีคนมาดูเยอะขนาดนั้น โอเค เรามาต่อกันเลยครับผมนะสำหรับประเทศไทย ก็หลังจากที่ผมนั้นบุกอินเดียแล้วก็ตอนนี้กำลังบุกอินโดนีเซียนะครับ ตอนนี้ก็ ผมมีแผนว่าผมจะบุก ตรงนี่ตรงพวกประเทศอิหร่านกับอิรักนี่ นะครับ แล้วก็จะไปบุกออสเตรเลีย โอเค เรามาต่อดีกว่า โอเค ทีนี้ผมก็จะบุกทางด้านของอิหร่านแล้ว ประกาศศึก อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เออนี่ไง อยู่นี่ โอเค ไป สีฟ้า ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าไอตัวของถ้าในโหมด challenge อะถ้าเกิดเราประกาศศึก กับพวกเป็นประเทศเป็นกลางอะไอพวกนั้นอะมันจะสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ ไม่เหมือนกับในตัวของโหมดปกตินะ ก็ระวังด้วยนะสำหรับคนที่จะประกาศศึกอะ โอเคคือโอเค ทีนี้จะดูโอ้ยออสเตรเลียแม่ง จะบุกไงดีวะเนี่ย แม่งสแปมอยู่นั่นอะตรงนี้เดี๋ยว ยังไงดีวะยังไงดีวะเนี่ย โอเค ทีนี้ก็ฟึบโอเค แล้วก็ ทีนี้เราก็จะบุก นี่ก็ยังไม่ตายแม่งเอ้ย อ่ะฟึบ มันอึดจังวะ ไหนวะโอเคเครื่องบินมา เฮ้ย มันอึดเอ้ยโอเคโอ้แม่งเอ้ยโอเคกว่าจะตายแม่ง โอเคงานนี้ก็ให้กูจะเล่นมาขึ้นบกมากำจัดแม่งไปก่อนเลย อย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวค่อยหยุดบุกท่าเรือไป โอเคโอเคทีนี้ก็อันนี้ยึดจะยึดท่าเรือต่อโอเค นี่ก็มาที่ ปึ๊บ ปึ๊บฮิว โอเคไปเทิร์นต่อไปดีกว่า โอเคอิหร่านแตก ทีนี้ก็จะบุกอิรักต่อมาปึ๊บปึ๊บโอเค ไหนวะอันนี้อิรัก โอเค โนเมลมานี่มา ตรงนี้แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคตายโอเคอิรักแตกแบบนั้นปึ๊บโอเคขึ้น โอเคสวย โอเคโดดล่ม ปึ๊บ เอ้าเนเธอร์แลนด์แตกแล้วกูไปเสียเวลากับตรงนั้นอีก แม่งโอเคไม่เป็นไร นี่ก็เดี๋ยวจะให้ทางด้านนายพลแคนเดล มาทางฟิลิปปินส์แล้วเดี๋ยวจะบุกไปทางด้าน ฮาวายแล้วก็ยึดมิดเวย์แล้วจะได้แบบไปบุกลอสแอนเจลิสเลย เนี่ยซาอุโอเคซาอุ ต่อไปตานายแล้วมานี่ ก็มาเด้ก็มาเด้ก็มาเด้ ดาวินแตกไป แม่งยังอีก โอเคปึ๊บ anti-air แม่งก็แรงจริง โอเค ดาวินแตก แล้วเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงเวลาสำคัญนะโอเคตัด โอเคครับก็หลังจากนี้ผมก็จะมีแผนว่าผมจะบุกฮาวายใช่บุกฮาวายโดยการใช้เครื่องบินพิเศษนะฮะเพราะว่าระยะทางมันค่อนข้างไกลอยู่ถึงปะวะ อ้าวเชี่ยไม่ถึง เดี๋ยวนะเนี่ย ไม่ถึงอีกโอเคต้องยึดมิดเวย์ก่อน ทีนี้เดี๋ยวโดดร่มไปเดี๋ยวนายพลแคนเนลโดดร่มไปแต่ว่าผมก็เสี่ยงๆว่า ไอตัวของ Enterprise มันจะยิง โอเคปุ๊บแล้วก็ฟึบโอเค โอเค Spitfire มา ไม่เอา โอเคเอาธรรมดาแหละ ปึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ โอเคมาทีนี้ผมจะเอาเป็นอันนี้ตัวเป็นตัวล่อปึ๊บฮาวายแตก นี่ก็ปึ๊บ ลงไปให้เป็นอาหารปลาซะแล้วก็เดี๋ยวผมจะบุกทางด้านแคลิฟอร์เนียแล้ว แต่น่าจะไปไม่ถึงเดี๋ยวต้องรออีก turn หนึ่ง โอเคซาอุแตก แล้วก็เดี๋ยวจะบุกทางแอฟริกาก่อนนะเดี๋ยวผมปล่อยตุรกีไว้ก่อนตอนนี้ เพราะว่าแนวแอลโลแอฟริกาแม่งโคตรเละเลยสร้างปืนใหญ่แล้วก็นายพลอีวานโคเดฟโอเค โดดร่มไปเลย ปึ๊บ ยูซานฟรานซิสโก โอเค แล้วก็เดี๋ยวบุกตามกันไปเดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรอนายพลแคนเนลก่อน โอเคออสเตรเลีย เหลือแค่ท่าเรือแล้วแม่งเดี๋ยวตรงนี้เอาเป็นเครื่องบินเดี๋ยวบุกไป แอฟริกา โดดร่ม โอเค โอเค AS มาแล้วก็เดี๋ยวนำไปให้พันฮอสมานี่ โอเค เดี๋ยวผมจะเน้นแค่อเมริกาละเดี๋ยวแอฟริกาเดี๋ยวผมก็ตัดไปเพราะไม่น่ามีอะไรน่าไอ้นั่นละไอ้ตรงออสเตรเลียนี่แม่งก็สแปมทหาร โอ้ยแม่งเอ้ย <coughs> สแปมมากนะใช่ไหมฮะสแปมมากนะใช่ไหมแม่ง นี่นะไอ้เวนแม่งกว่าจะแตกไอ้เวนเอ้ยตรงนี้แม่งก็เลยสแปมทหารเยอะขึ้นมากแล้วแม่ง โอเคลอสแอนเจลิสแตก แม่งจะสู้ยังไงวะเนี่ยแม่งสแปมโคตรเยอะเลยอะ ยังไงดีวะ โอเคอยู่ได้หนึ่งเมือง เอ๊ะอันนี้มัน เอ๊ะ โรงงานเวลหนึ่งแล้วมัน heavy tank มาได้ไงวะ อะไรวะ ไอ้โอ้แม่งโคตรเสกได้โคตรน่าเกลียดอะแม่งเอ้ย แม่ง นี่เอาเบลเยียมก่อน เบลเยียมน่าจะแตกโอเค ปึ๊บ เอ้ยเอาแม่ง โอเคได้เดี๋ยวเอ๊ะดูเดี๋ยวแม่งมาอีก โอเคแม่งโอเคปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ คิด โอเคแม่งแรงอยู่ เนี่ยคนอีวาคนนี้ผมก็จะตายแล้วเนี่ยแม่งโดนรุมกระทืบ ตายซะแม่งโอเค อียิปต์ไคโรปึ๊บโอเค โอเคปึ๊บโอเคอียิปต์แตก โอเคทีนี้ก็จะได้บุกฝรั่งเศสแล้วคือแม่งก็ยังอยู่ตรงนั้นน่ะนะแม่ง สแปมโอ้ยลมยังไม่ถึงอีก นี่ไม่ถึงอีกเดี๋ยวนะขอกันไว้ก่อนปะเอ้ยเดี๋ยวเหมือนผมลืม เดี๋ยวไม่มียอมแพ้นี่หว่าปึ๊บ เฮ้ยโอเคฝรั่งเศสยอมแพ้โซเวียตยอมแพ้ไม่ได้อังกฤษยอมแพ้ไม่ได้อเมริกาโอ้ไม่แคนาดายอมแพ้ได้อยู่ผมลืมบอกอย่างหนึ่งว่าไอตัวระบบไอใน challenge อะให้มันสามารถที่จะทำให้ตัวศัตรูมันสามารถยอมแพ้ได้ครับโดยก็ต้องบุกยึดเมืองไปเลยครับเพื่อให้จะบังคับให้มันยอมแพ้ โอเคปึ๊บ โอเคปึ๊บ โอเคตายเดี๋ยวล่มปึ๊บโอเค แล้วก็ปึ๊บโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะไปบุกฮอสตันต่อ นี่ก็เดี๋ยวปึ๊บ โอ้ยแม่งก็สแปมญี่ปุ่นก็มาช่วยนะแต่ว่าช่วยได้แค่เรือเท่านั้น ทางด้านเยอรมันก็บุกทางนี้แล้วไม่เหมือนเดิมไม่ได้คาสเซิลเลย โอเคเมืองสุดท้ายของอังกฤษปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวต้องสแปมเครื่องบินแล้วก็เดี๋ยวกระทืบแม่งต่อมาเม็กซิโกมานี่ มาเด้มาเด้มาเด้แล้วก็ตีนะ ตีนะ อ้าว <laughs> โอเคไม่เป็นไร ยังไงเสียในเม็กซิโกก็น่าแตกทางด้านนั้นเดี๋ยวไอ้นั่นอีก โอเคนะครับตอนนี้ผมก็บุกแคนาดาแล้วก็บุกอเมริกาจนถึงครึ่งหนึ่งแล้วแล้วก็บุกเม็กซิโกแล้วครับตอนนี้ คือส่วนใหญ่นะบอกตรงผมก็สแปมเครื่องบินแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แหละตอนนี้ผมก็จะ ยิงเลเซอร์จากสถานีอวกาศนะครับโอเคเราจะเลือกทางไหนดีวะ นี่ตรงนี้ก็ได้ Air Force ปึ๊บโอเคแล้วก็โดดร่มเหมือนเดิมครับสไตล์เดิม โอเค แล้วก็เดี๋ยวให้แคนาเดี๋ยวผมจะยอมให้แคนาดายอมแพ้นะครับเดี๋ยวผมจะ สร้าง missile นะครับแล้วก็ spam missile แล้วก็ยิงไปให้แม่งหมดนะครับผมนะไม่ได้ให้มันยอมแพ้ง่ายแล้วเดี๋ยวผมตัดนะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวผม spam missile จนแคนาดาเหลือแค่นี้แล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะนั่นฮะ โอเคแคนาดายอมแพ้ดีฮะทีนี้เหลือแค่อเมริกาแล้วครับแล้วก็เม็กซิโก เดี๋ยวเม็กซิโกเดี๋ยวเงินก็แตกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้แผนเดิมก็คือ สแปมแม่งให้หมดนะครับ มาต่อกันเลยครับโอเคเดี๋ยวแค่นิวยอร์กนะครับจังหวะนี้ ปึ๊บแล้วก็ ริบ โอเค SA แตกโอเคเหลือแค่เม็กซิโกอย่างเดียวแล้ว มาครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เมืองหลวงแตกแล้วก็ ไปครับผมนะไม่ยอมแพ้ใช่ไหมโอเคแตกไปหนึ่งเหลือคิวบา ที่ผมนั้นเพิ่งประกาศสงครามไปไม่ให้มันจบนะครับ ปึ๊บ มาโอเค แต่เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งเอาตุรกีด้วย เดี๋ยววะ โอ้นี่ตุรกีโอเค ไปครับทีนี้ก็อิสตันบูลสวัสดีครับ อังคารา โอเคครับ และแน่นอนครับว่าผมก็จะใช้ missile ในการถล่มนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวตัดไปนะครับตัดไปเลย มาครับผมแล้วคิวบาร์แล้วก็ไปหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแค่อิสตันบูลครับโอเคครับเราจะมาดู ดอกไม้ไฟกันนะครับผมนะนี่ ไปหนึ่งปึ้ม ไปอีกหนึ่ง ปึ้ม ปึ๊บไปอีกสอง ปึ้ม แล้วก็ปึ๊บไปอีก โอเค แล้วก็สุดท้ายครับ บูมโอเค โอเค ทั้งหมดแล้วก็นั่นนะครับผมนะ ปึ๊บโดดร่มไปครับผม โอเค จบสักทีนะครับ ก็สำหรับจบแล้วครับก็ประเทศไทยนะครับก็ขอขอบคุณที่สำหรับทุกคนที่มาดูคลิปจบนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นประเทศอะไรก็คอมเมนต์มาได้ และถ้าผมอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกมาได้ครับผมนะ ก็เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าสำหรับนี้ลาผม สวัสดีมากครับ